สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางอำพันธ์ มากบุญ ผู้ใหญ่พันธ์ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2 ตำบลนาใต้ อำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานี เดิมบ้านหนองหญ้าปล้อง ผู้ใหญ่เกลือนเนียมกุลเป็นผู้ใหญ่คนแรก ต่อมาจนถึงปัจจุบัน มีผู้ใหญ่ทั้งหมด 8 คน คนที่ 8 นางอำพันธ์ มากบุญ ซึ่งเป็นตัวดิฉันเอง ดิฉันได้รับเลือกตั้งเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2552 ดิฉันได้จบประถมที่โรงเรียนบ้านทรายทอง มัธยมที่โรงเรียนศึกษานอกระบบอำเภอบ้านนาเดิม ได้จบปริญญาตรีสาขารัฐประศาสนศาสตร์ นักปกครองท้องที่ที่มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในภาพรวมของหมู่ที่2บ้านหนองหญ้าปล้อง มีประชากรทั้งหมด 291 ครัวเรือน ราษฎรทั้งหมด 930 คน ประกอบอาชีพทำสวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ ค้าขาย การรักษาความสงบของหมู่ที่2บ้านหนองหญ้าปล้อง ดิฉันซึ่งเป็นกำลังหลัก ได้นำชรบไปตรวจลาดตระเวนตามจุดต่างๆในหมู่บ้าน ร่วมกับอสม.ได้ตั้งด่านตรวจโควิด และเฉพาะตอนที่มีภัยพิบัติ ดิฉันเองก็นำชุดโอโทสเข้าไปช่วยอย่างรวดเร็ว ทางด้านยาเสพติด ดิฉันเองก็ให้ความสำคัญกับเยาวชนเป็นอย่างมาก ดิฉันเองได้ประสานงานไปยังการปกครองตำรวจในพื้นที่ ทางรพสต.และทางโรงเรียนบ้านหนองหญ้าปล้อง มาร่วมกันอบรมโดยประสานไปยังวิทยากรจากปปส.ภาค 8 ศูนย์ยุติธรรม ซึ่งนำงบประมาณมาร่วมในการอบรมโครงการสายสัมพันธ์ครอบครัว โดยนำเด็กและผู้ปกครองมาอบรมร่วมกันจำนวน 120 คน ก็ได้ผลตอบรับเด็กได้เข้าใจกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็ได้เข้าใจกับลูกซึ่งมาอบรมร่วมกัน และก็นำเด็กเยาวชนได้เข้าไปดูฮานที่เรือนจำชัยยาทำให้เด็กตระหนักถึงเรื่องโทษภัยของยาเสพติด โครงการที่ 2 ดิฉันก็ได้ของบประมาณสำนักงานยุติธรรม ร่วมกับปปส.ภาค 8 และเงินสนับสนุนของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้ร่วมกันนำเด็กไปดูฮานที่เรือนจำชัยยาทำให้เด็กตระหนักถึงการกระทำความผิด โทษของการทำความผิดได้ร่วมกันทำกิจกรรมที่สถานที่ที่อำเภอหรือจังหวัดบำบัดเสร็จดิฉันก็สร้างหานสร้างอาชีพให้กับเด็ก โดยให้เด็กเข้ามาร่วมในการประชุมหมู่บ้านทำกิจกรรมหมู่บ้าน และก็สร้างให้เด็กมีงานทำโดยให้เด็กไปเลี้ยงวัวบ้าง ไปทำสวนผัก การเลี้ยงด้วง และแต่ความถนัดของเยาวชนได้รับผลดีเป็นอย่างมาก ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง ทางหมู่บ้านปลูกผักครัวเรือนละ10 ชนิดทำให้ผักสวนครัวเยอะขึ้น ทางหมู่บ้านเลยคิดจะตั้งกลุ่มเครื่องแกงโดยรับซื้อผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านไปทำกลุ่มเครื่องแกงจนได้รับชื่อเสียงความอร่อยอร่อยของเครื่องแกง ทางหมู่บ้านได้ตั้งกลุ่มขึ้นมาให้สมาชิกได้มีรายได้ เช่น กลุ่มเครื่องแกง กลุ่มขนม กลุ่มประดิษฐ์ กลุ่มทำเปล กลุ่มทำปุ๋ยหมัก ขบวนการไกล่เกลี่ยของหมู่ที่2บ้านหนองหญ้าปล้องดิฉันเองได้นำปัญหาของประชาชนในหมู่บ้านได้รับการอบรมเพื่อจะได้เข้าถึงขบวนการของยุติธรรมโดยนักชาวบ้านได้มาอบรมให้ความรู้ทางด้านกฎหมายดิฉันเอง ก็นำวิทยากรมาจาก ศูนย์ยุติธรรมจังหวัดเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในด้านกฎหมายดิฉันก็ได้เข้าไปไกล่เกลี่ยรวมทั้งหมด9รายฉันเองก็ได้เข้าไปลงในพื้นที่โดยเชิญคณะกรรมการทางศูนย์ยุติธรรมตำบลนาใต้เข้าไปร่วมไกล่เกลี่ย เดิมขยะบ้านหนองหญ้าปล้องมีเยอะมากทำให้เกิดปัญหา ทางด้านสุขภาพดิฉันเองก็ได้เชิญวิทยากรทางรพ.สต.และองค์การบริหารส่วนตำบลนาใต้ได้เข้าไปอบรมให้มีการคัดแยกขยะในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านได้คัดแยกขยะแล้วณัฐพลเผือกเดชก็ได้เข้าไปช่วยในการรับซื้อขยะในราคาที่สูงทำให้ชาวบ้านมีความสนใจในการเก็บขยะเพื่อไปขาย ขยะไม่มีวันหมดแต่แทบจะไม่เห็นอยู่ในหมู่บ้านหนองหญ้าปล้องนี้อีกเลย กองทุนแม่ของแผ่นดินทางหมู่ที่2บ้านหนองหญ้าปล้องได้รับเมื่อปีพ.ศ. 2558 ซึ่งดิฉันเองก็ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านเมื่อปีพ.ศ. 2552 ก็ได้มาต่อยอดของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ดิฉันเองก็ได้ประชุมกับคณะกรรมการกองทุนแม่จะหารายได้เพิ่มในการทอดผ้าป่ากองทุนแม่เพื่อซื้อที่ดินไว้ทำประโยชน์ให้กับหมู่บ้านได้เงินทั้งหมด 180,000 บาทได้จัดซื้อที่ดินและได้ปรับพื้นที่เพื่อรองรับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อปีพ.ศ. 2563 ก็ได้งบประมาณมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเงิน 598,888 บาทเพื่อมาสร้างศาลาแห่งนี้จนบัดนี้ศาลาได้เสร็จสมบูรณ์เป็นที่พอใจของชาวบ้านเป็นอย่างมาก ในความร่วมมือกับราชการทางหมู่บ้านหนองหญ้าปล้องก็ได้ทำกิจกรรมในเรื่องจิตอาสาทุกเดือนบางครั้งเราก็ได้ไปร่วมกับที่อำเภอหรือจังหวัดทำจิตอาสาทุกครั้ง อนาคตในหมู่บ้าน อยากให้ลูกบ้านทุกคน ทุกครัวเรือน มีกินมีใช้อย่างสมบูรณ์ ให้มั่งคั่งและก็ยั่งยืน